สวัสดีค่ะ พบกับควีนปอยอีกแล้วจ้ะ วันนี้แม่จะมาบอกสิ่งที่จำเป็นกับไม่จำเป็นของคุณแม่มือใหม่ อะไรที่ควรมีหรืออะไรไม่ควรมีก็ได้นะคะ สิ่งแรกที่จะต้องมีนะจ๊ะสำหรับคุณแม่มือใหม่ก็คือนี่จ้าเครื่องปั๊มนมสมัยนี้เขาก็จะใช้กันเยอะมาก คุณแม่บางท่านก็อาจจะแบบมีน้ำนมมากให้ลูกแบบดื่มกินที่เต้าได้ แต่บางท่านก็อาจจะแบบว่านมอาจจะมาไม่เท่ากันเนาะแม่แต่ละคนก็อาจจะใช้การกระตุ้นอันนี้ได้ แต่ถ้าเป็นคุณหมอเขาก็จะไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าเขาจะให้ลูกอะเข้าเต้าดูดกระตุ้นนมเรามากกว่า แต่แม่ก็ว่าควรมีติดบ้านไว้นะคะ อันนี้จำเป็นจ้า โต๊ะทานอาหาร แต่โต๊ะทานอาหารน่ะจะยังไม่ได้ใช้เลย จะใช้ในช่วงที่ลูกเราอ่ะในวัย 6 เดือนไปแล้ว แต่แม่ว่าจำเป็น เพราะว่ายุคสมัยก่อนจะต้องกระเตงวิ่งตามลูกไปอะไรอย่างงี้ คือลูกวิ่งไปนู่นก็ต้องวิ่งไปป้อนข้าว แต่สมัยนี้คือมันคือการฝึกวินัยลูก ก็คือเริ่มนั่งหัดนั่งได้ แล้วก็แบบเป็นโต๊ะกินข้าวได้นี่ เป็นโต๊ะแบบโต๊ะสมัยนี้คือดีมาก ก็สามารถแบบเอาออกได้ด้วยนะนี่โต๊ะอย่างนี้ออกได้ ก็คือสามารถเอนนอนได้ ก็คือเราก็หาดูตามความเหมาะสม เพราะว่าโต๊ะกินข้าวอ่ะ มีแบบหลายแบบมาก เราก็เลือกตามความเหมาะสมของเรา แต่ยุคนี้แนะนำคือควรมีไว้ อันนี้แม่ว่าจำเป็น เพราะว่ามันเป็นการฝึกวินัยของลูกเรา อันนี้ที่คาดเอวควรมี เพราะว่าเราจะไม่สามารถอุ้มลูกเราแบบตลอดเวลาได้ เพราะว่าข้อมือตรงนี้เราสำคัญมากนะ เพราะว่าถ้าเราอุ้มลูกบ่อยๆ แบบว่าลูกเราน้ำหนักมากขึ้นมากขึ้นอ่ะ ข้อตรงนี้อาจจะอักเสบและล็อกได้ เพราะว่าเคยมีพี่พยาบาลบอกแนะนำว่าให้ระวังตรงนี้นะ เพราะพี่พยาบาลเป็นแล้ว เพราะว่าเวลาอุ้มลูกมากๆมันงออย่างนี้ใช่ไหม มันก็จะแบบคือมันล็อกอะไรเงี้ย แต่เนี้ยช่วยซอฟแรงได้มากเลย เราก็คาดไปแล้วก็เอาลูกนั่งตรงนี้อุ้มไปแล้วอันนี้เป็นแบบว่า 2 in 1 นะ สามารถแบบเป็นเป้ได้ด้วยก็คือนี่จ้า แบบเราไม่ต้องจับลูกเราก็แบบเอาลูกค่อมมาตรงนี้อะไรอย่างนี้แบบประมาณอย่างนี้จ้ะ นี่ครอบไปแล้วเราก็เอาลูกเดินไปด้วยได้คือสบายมาก อันนี้แม่วัน จำเป็นจ้ะ นี่จ้ะเป้อุ้มเด็กนะจำเป็นจ้า แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือ รถเข็นจำเป็นมาก เพราะว่า เราไปไหน บางทีคือลูกเราหลับลูกเราอะไรอย่างนี้เราจะอุ้มลูกตลอดเวลาไม่ได้เนาะก็จำเป็นจะต้องมีรถเข็นจ้ะก็เลือกตามความเหมาะสมไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามแต่แม่ใช้อันนี้จ้ะ Empurcar ก็คือดีมากล้อเลอะเขานะจะลดแรงกระแทกแบบกับพื้นอะดีมาก ลูกเราก็นั่งสบายด้วย ถ้าเขานั่งสบายเขาก็จะนั่งได้นาน อันนี้แม่ก็แนะนำแต่ถ้าแม่บ้านไหนสะดวกแบบรถเข็นแบบไหนก็ เลือกได้แต่แม่ว่าจำเป็นอันนี้ นี่จ้าและอันนี้ก็ขาดไม่ได้ก็คือเป็นเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อต้องมีจ้ะแม่สมัยก่อนก็อาจจะแบบใช้หม้อต้มเนาะน้ำเดือดพักๆๆๆแต่คุณหมออ่ะบอกว่าอันนั้นอ่ะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอุณหภูมิจริงๆแล้วเท่าไหร่แล้วจะฆ่าเชื้อได้หมดจริงไหมแม่ก็เลยยกเครื่องอันนี้มาเลยจ้ะง่ายมากเวลาเราจะใช้แบบว่าล้างขวดนมนู่นนี่นั่นอะไรมาเรียบร้อยแล้วด้วยน้ำยาล้างเด็กเนาะก็เอายัดใส่เข้าไปปึ้งปึ้งปึ้งง่ายมากเลยสมัยนี้ปิดปึ้งกดออโต้ปุ๊บมันก็จะทำงานทันทีแต่ถ้าเราจะเลือกแบบเป่าอย่างเดียวก็ได้ฆ่าเชื้ออย่างเดียวก็ได้แต่แม่กดออโต้เลยเพราะว่าเขาแนะนำว่าให้กดออโต้ไปเลยมันก็จะฆ่าเชื้อได้ 100% แล้วข้างในนะจะบอกว่าเป็นหลอดไฟของฟิลิปซึ่งฆ่าเชื้อได้ระดับที่สูงมากนี่จ้าอันนี้จำเป็นต้องมีจ้ะอีกหนึ่งสิ่งและที่ขาดไม่ได้เลยจ้ะที่จะต้องมีกาน้ำร้อนจ้ายังไงก็100 องศาอยู่แล้วเนาะบางบ้านเนาะไม่สะดวกที่จะต้องต้มแก๊สเนาะเราก็กดน้ำร้อนเนี่ยใส่อย่างนี้ไว้ พักไว้เผื่อแบบเอาให้ลูกกินแล้วก็หรือว่าเราจะไปเทใส่สำลีเอาไว้เช็ดก้นให้ลูกก็ได้ดีมากนี่จะต้องมีอันนี้เลยจ้าอีกหนึ่งสิ่งเป็นแอลกอฮอล์นะเราก็ดูแอลกอฮอล์ที่เอาไว้แบบว่าใช้กับเด็กได้นะจ๊ะแม่ก็ต้องพกไว้ตลอดเวลาก็นี่จ้าอีกหนึ่งสิ่งก็คือเป็นที่คว่ำเก็บขวดนมจ้า น่ารักมากสมัยนี้คือแบบดีไซน์หรือทำของเอามาขายแบบแม่และเด็กอะคือหลอกเงินแม่ได้เยอะมากอะไรอย่างงี้อันนี้จะจำเป็นมากเมื่อเรานึ่งอะไรเสร็จใช่ไหมเราก็มาคว่ำให้เป็นระเบียบอย่างเงี้ยคือมันดีมากเลยนะแม่ว่ามันก็จำเป็นจ้าอันนี้คือแม่ก็ใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันมีที่ครอบปิดแบบมิดชิดอะก็จะไม่ทำให้ฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเกาะขวดนมลูกเราได้เราก็จะได้รู้สึกว่าสบายใจว่าโอเคนะมันก็ยังมีความสะอาดแบบที่สุดที่สุดก็คือปลอดแบบเชื้อโรคอะไรเงี้ยก็นี่เลยจ้ะ อันนี้อีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคาร์ซีทจ้ะซึ่งคาร์ซีทที่จะต้องติดรถไปเนาะแต่ถามว่าแม่แอบอุ้มแบบลูกบ้างไหมก็คือก็บ่อยแหละยอมรับแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าจะให้ดี ลูกต้องนั่งในคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยของเขาเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหตุการณ์เนี่ย จะเกิดอุบัติเหตุเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้แต่ไม่เกิดก็ดีค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะลูกควรนั่งในคาร์ซีทเพื่อความปลอดภัยของเขานะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้าแม่ๆทุกบ้านจะต้องมีก็คือเครื่องนึ่งปั่นเพราะว่าเมื่อลูกวัย6 เดือนไปแล้วเราก็จะต้องทำอาหารเนาะถ้าสมมุติว่า บางบ้านเขาแบบนึ่งต้มแล้วก็เอามาแบบปั่นเครื่องตามสะดวกอ่ะก็เก็บไว้ได้แต่สำหรับแม่แม่ทำอาหารสดใหม่ทุกวันให้กับลูกของแม่ทานเองก็คือน้องสเปซเนาะเช้ามาเนี่ยแม่ก็จะแบบเตรียมและลุกขึ้นไปก็เอาแบบพวกหั่นผักหั่นอะไรฮะแล้วก็ข้าวทำแบบสดใหม่เอามานึ่งนึ่งเสร็จแล้วพอพักไว้สักแป๊บหนึ่งเราก็เอามาปั่นเครื่องคือมันง่ายและสะดวกมากแม่แนะนำแต่ถ้าบ้านไหนสะดวกที่จะซื้อเครื่องนึ่งปั่นแบบไหนก็มีให้เลือกหลายแบบแต่ของแม่เลือกยี่ห้อนี้มาเลยจ้า อีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะนี่จ้าเครื่องฟอกอากาศที่แม่ว่าจำเป็นที่สุดเพราะว่าตั้งแต่มีน้องมีลูกอะเรารู้สึกว่าการที่เราแบบมีอากาศที่บริสุทธิ์ให้ลูกเราอะอยู่อะซึ่งเด็กออกมาเนาะเขาก็จะใหม่ต่อโลกมากเขาอะอาจจะยังไม่ควรที่จะได้รับแบบมลพิษเนาะแล้วซึ่งปัจจุบันเนี้ยโลกเราบอกตรงๆคือมลพิษเยอะมากคือค่า PM นู่นนี่นั่นคือฝุ่นเยอะเวอร์แล้วเป็นฝุ่นที่แบบเป็นกองดำๆอะแม่บอกเลยว่าจำเป็นที่สุดอันนี้คือต้องมีนะแม่ต้องมีสะดวกยี่ห้อไหนแบบไหนคือแม่ก็ต้องเอฟมาเพื่อที่จะแบบบำบัดอากาศในห้องอะเพื่อที่จะให้ลูกเราอะได้นอนหลับสบายแล้วก็ป้องกันภูมิแพ้ด้วยเพราะเด็กสมัยนี้เป็นภูมิแพ้กันเยอะมากโอเคนะคะนี่จ้าอีกหนึ่งสิ่งที่จำเป็นนะที่แม่ๆทุกบ้านต้องมีก็คืออ่างอาบน้ำจ้ะขาดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราไม่มีอ่างอาบน้ำให้ลูกอ่ะแล้วเราไปซื้อกระมังทั่วไป20 บาทอ่ะจะบอกว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะแต่ทุกคนมาดูตรงนี้นะ ถ้าเป็นอ่างอาบน้ำตรงนี้ก็จะเป็นพื้นเรียบเพราะว่าเขาดีไซน์มาแล้วใช้สำหรับอาบน้ำเด็กนะคะแต่ถ้า เราไปซื้อกะละมังตามร้านน่ะมันจะมีตรงกลางที่เป็นพลาสติกมันสามารถขูดก้นลูกได้อันนี้แม่ก็เพิ่งรู้เพราะว่าแม่ลองแยกเอากะละมังอีกอันนึงอะมาใส่เพื่อที่จะอาบแบบน้ำนมที่แบบน้ำนมที่ลูกเรากินไม่ทันอะเพราะว่าน้ำนมแม่เยอะมากเอามาให้ลูกอาบแต่ทีนี้มันมีอีตรงกลางอะที่มันเป็นแบบมันไม่เรียบอะมันไม่ใช่พื้นเรียบอะมันก็เลยขูดก้นลูกเราอาจจะทำให้ก้นลูกเราถลอกหรืออะไรได้เพราะเด็กอะเนื้อบางมากนะคะอันนี้จำเป็นนะต้องเป็นอ่างอาบน้ำเด็กนะคะแต่แม่สะดวกแบบไหนก็ไปซื้อแบบนั้น ของที่แม่บอกไปสิ่งที่จำเป็นที่แม่มือใหม่ก็ควรจะมีแม่ก็บอกเอามารวมไว้ตรงนี้แล้วแม่ก็ลองเอาไปดูกันนะคะว่าอันไหนมันจำเป็นกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบตัดออกก็ได้อาจจะรู้สึกว่าแม่บางบ้านไม่จำเป็นแต่แม่ว่าของพวกนี้จำเป็นจริงๆก็คือสิ่งที่ควรมีก็เอามารวมไว้ตรงนี้แล้วนะจ๊ะแล้วก็จะมีสิ่งที่กึ่งจำเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นที่แม่ทุกบ้านไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่เราก็มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง สิ่งแรกเลยที่แม่คิดว่าทุกบ้านจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้ก็คือนี่จ้าหมอนให้นม แม่มีความรู้สึกว่ามันก็ได้นะมันสบายมันซอฟต์ขึ้นแต่แม่คิดว่าไม่มีก็ได้ไม่จำเป็นก็คืออันนี้นะจ๊ะหมอนให้นมอ่ะแล้วก็อันนี้จ้ะ เตียง เล็กๆน้อยๆเตียงซึ่งมันน่ารักมากแต่แม่มีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่สิ่งที่มันจำเป็นเลยแบบ 100% ก็คือบางบ้านอาจจะมีได้หรือไม่มีก็ได้แต่แม่คิดว่าแม่ผ่านมาแล้วไม่มีก็ได้จ้ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกแม่ก็นอนบนเตียงนู้นจ้ะคือลูกอ่ะนอนกับเราอ่ะพอมาถึงจุดๆเนี้ยแม่มีความรู้สึกว่า ลูกนอนกับเราก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบนอนบนเตียงแต่แรกๆก็เอาเขานอนนะแต่พอเอาเขานอนเสร็จอะสุดท้ายแล้วลูกอะ ด้วยความมันเป็นสายใยหรือเปล่าไม่รู้ว่าเหมือนเขาอะอาจจะไม่อยากนอนคนเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าแล้วแต่เด็กหรือเปล่าสุดท้ายลูกก็นอนกับเราอบอุ่นที่สุดจ้ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งจ้าเบาะ คือหรือที่นอนที่แบบรองนอนอย่างเงี้ยแม่ว่ามันก็ ไม่ได้จำเป็นแบบซะเลยแต่คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้อะก็คือบางบ้านเขาก็อาจจะแบบนอนบนเตียงเลยอะไรเงี้ยอันนี้แม่ซื้อมาแล้วเนาะแม่เอฟมาแล้วแม่ก็เลยต้องเอามาใช้ประโยชน์นิดนึงแต่ถามว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ตอนแรกก็ไม่ได้เอามาลองนะ แต่ตอนนี้ก็คือเอาออกมาใช้หน่อยเพราะว่าเดี๋ยวน้องโตแล้วไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยเพราะว่าแม่สั่งทำมาแบบราคาก็ค่อนข้างสูงแล้วก็สกรีนชื่อน้องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ก็เลยเอามานอนใช้ประโยชน์แต่สุดท้ายก็เอาผ้ามาปูปิดจ้ะ ก็จำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้ แล้วก็นี่จ้า หมอนกันสะดุ้งแม่ว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่า เด็กอะ ที่เขาบอกว่าเด็กผวาแบบคือมันเป็นตามวัยแหละช่วงแรกๆก็จะสะดุ้งอะบ่อยก็คือเขาก็จะมีไอเทมอันนี้มาเนาะหมอนกันสะดุ้งอะไรเงี้ยแต่แม่ลองมาใช้แล้วมันก็สำหรับแม่ไม่ได้ผลนะแต่บ้านไหนได้ผลก็แล้วแต่แต่แม่คิดว่าถ้าเป็นคุณแม่มือใหม่ที่มองหาแม่ว่าไม่จำเป็นก็พยายามแบบห่มตัวลูกห่อตัวลูกหรืออะไรเงี้ยให้เขาแบบรู้สึกว่ามีคนโอบกอดแล้วก็อ้อมกอดของแม่ก็คือดีที่สุดนะอันนี้แม่ว่าไม่จำเป็นจ้ะแล้วพอช่วงตอนเนี้ยน้อง6เดือนอะไรเงี้ย5เดือน6เดือนไปแล้วว่าน้องก็ไม่เป็นแล้วนะตอนนี้หมอนกันสะดุ้งก็คือไม่ได้ใช้เลยจ้ะโยนทิ้ง บ๊ายบาย แล้วอย่างต่อไปจ้ะนั่นก็คือจุกหลอกจ้า แม่มีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นนะเพราะว่าอย่างบ้านแม่นะคะน้องสเปซไม่เอาจุกหลอกเลยจ้ะอันนี้ยี่ห้อหนึ่งอันนี้ยี่ห้อหนึ่งซื้ออย่างดีอย่างแพงเท่าไหร่แล้วก็มีอีกด้วยนะเก็บไว้อีกแต่เอามาเป็นตัวอย่างอีก2อันน้องไม่เอาจุกหลอกเลยจ้ะแม่มีความรู้สึกว่าไม่จำเป็นนะเราให้เขากินนมเราฝึกเขาได้เพราะว่าเขายังใหม่เนาะอะไรอย่างนี้แต่แม่มีความรู้สึกว่าอันนี้ไม่จำเป็นจ้ะนี่จ้า อีกหนึ่งสิ่งที่แม่คิดว่าไม่จำเป็น ตุ๊กตา หรือเป็นเพราะว่าแม่ไม่ค่อยอินกับตุ๊กตาเท่าไหร่ด้วย แต่แม่มีความรู้สึกว่าลูกก็ไม่ค่อยเอานะ แม่ว่าไม่จำเป็นมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งจ้ะโน่นเลยแพนขึ้นไปเห็นไหมจ๊ะโน่นเลยจ้ะ เปโยกจ้า <laughs> โยกเข้าไปบนหลังตู้เลยจ้ะแม่คิดว่า <laughs> ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่สุดท้ายแน่จ้ะดูจากการห่อก็คงรู้ว่าไม่ได้ใช้จ้า <laughs> เอาละค่ะแม่ก็เอาแบบไอเทมทั้งจำเป็นแล้วก็อาจจะไม่จำเป็นมารวมกันแล้ว ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย